เพื่อนนี่เพื่อนเมก้าซูเนี่ยมีของให้ให้เพื่อนเลือกได้หลากหลายครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมอีกแล้วนะฮะนายโดนี่ทางช่อง Dony Bmy ในรายการเที่ยวตลาดสัตว์เลี้ยงวันนี้ก็อยู่ที่ตลาดจตุจักรโซนสัตว์เลี้ยงเหมือนเดิมนะฮะเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตราคาสัตว์เลี้ยงที่ร้านร้านใหม่นะฮะร้านเมก้าซูคือที่เราเคยถ่ายตั้งแต่แรกๆตอนนี้เขาเปิดร้านใหม่ อยู่ที่ตรงข้ามประตูสาม jjmall ฮะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้มีอะไรนะครับ
ศูนย์แปดสามแปดสามแปดหนึ่งสองสามแปดค่ะ
นี่เขียนว่า อะไรเนี่ยมีเก้าร้อยอย่างนี้โอ้นี่เชื่องมากเลยครับเพื่อนๆ
อ่า
อันนี้คือตัวพ่อแม่พันธุ์แล้วใช่ไหม
ห้าร้อย
คู่ละห้าร้อยนะครับเพื่อนๆเนี่ยให้เพื่อนๆดูเลยนะครับเนี่ย
แอฟริกา
ก็มีนะฮะมีความน่ารัก
สีดำ ตัวนี้
เนี่ย ราคาเท่าไหร่ครับเนี่ยเราให้เพื่อนๆดูเลยเนี่ยมีทั้งสีขาวมีทั้ง
อ่าร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะไม่ได้ pygmy
อย่างนี้ถ้าเพื่อนๆอยู่ต่างจังหวัดเนี่ย
เออ pineapple กับ green cheese
พายเปิ้ลกับเอ่อกับไอ้นี่กับเพื่อนๆเพื่อนๆดูเลยเนี่ย
ก็มีนะฮะร้อยห้าสิบเอง อืม
อายุเท่าไหร่เนี่ย
ตัวนี้ประมาณปีกว่าๆแล้วยัง
ปีกว่าๆนะตัวของเขานะฮะ
นมนม
นี่นี่โอ้โหเพิ่งเห็นเลยนะนี่คือเขาที่โตครับ
มันกำลังเข้าคาบอยู่อ่ะ
ชื่อที่ เนี่ยเพื่อนอยู่ที่ร้านเมกาซูคือตอนแรกเขาจะอยู่ฝั่งโน้นนะฮะ ก็ตอนนี้ก็ย้ายมาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่อชื่อชื่ออะไรครับเนี่ยร้านชื่อร้านอะไรครับ
ชื่อเมกาซูค่ะร้านเมกาซูค่ะ
เมกาซูเนี่ยเพื่อนๆเมกาซูเนี่ย
ค่ะ
มีเบอร์โทรไหมครับ
ศูนย์แปดสามแปดสามแปดหนึ่งสองสามแปดค่ะ
นี่เพื่อนๆนี่เพื่อนๆเมกาซูเนี่ยมีของให้ให้เพื่อนๆเลือกได้หลากหลายครับมีทั้งสัตว์ exotic เนี่ยตอนนี้ยังไม่เต็ม steam นะครับแล้วก็มีน้องกระต่ายก็มีนะฮะเนี่ย หรือไม่ก็มีนกก็มีนะฮะ เนี่ยมีนกตอนนี้ที่เห็นเนี่ยมีนก cockatiel มีนก love bird นะฮะเนี่ย นะฮะเพื่อนๆผมให้ดูเลยเนี่ยที่ร้านตอนนี้ อย่างตอนนี้ที่เขียนว่า อะไรเนี่ยเก้าร้อยนี่คืออะไรครับ
เก้าร้อยคือราคานก cockatiel ค่ะ
ทุกทุกตัวเลยเหรอ
อ่าถ้าเป็น love bird คู่ละเก้าร้อยค่ะเลิฟเบิร์ดมันจะอยู่ในกล่อง
love bird คู่ละเก้าร้อยนี่กำลังเข้ารังอยู่ครับนี่เพื่อนๆ แล้วก็เนี่ย cockatiel ก็เก้าร้อยตัวละเก้าร้อย
ตัวละเก้าร้อยจ้ะ
นี่มี white face มีเสื้อกั๊กเนี่ยเยอะเลยนะฮะเพื่อนๆแล้วก็นี่
อ่า
ผมให้เพื่อนๆดูเลยมีตุ๊กแก เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในนะ เดี๋ยวไปดูข้างในเดี๋ยว ดูข้างในได้ไหมเนี่ย
ดูได้
นี่เดี๋ยวแวะไปดูเดี๋ยวขออนุญาตนะครับขออนุญาตขออนุญาตนะครับพี่ ขออนุญาตครับนี่
ดูเลยค่ะ
ก็สามารถเลือกได้นะฮะเนี่ยมีมีสัตว์
เออ
exotic เยอะเลยมีอะไรเนี่ย
มีตุ๊กแกเสือดาวตุ๊กแกเดเกตโก้
ตุ๊กแกเสือดาว
กบเอ
เนี่ย
เอฟ
ราราคาตัวเมียพันหนึ่งเหรอครับ
อืม ตัวเมียตัวละพันจ้ะ
นี่ขอดูหน่อยสิขอให้ลูกค้าดูหน่อย
จะเปิดใช่ไหม
เออ เนี่ย ดูหน่อยเนี่ยที่ร้านเมกาซูนะครับเพื่อนๆร้านเมกาซูเนี่ยขายของทุกชนิดนะฮะนี่อย่างนี้โอ้นี่เชื่องมากเลยครับเพื่อนๆเนี่ย เนี่ยอันนี้เขาเรียกตุ๊กแกลายเสือดาวใช่ไหม
อืม
อันนี้ตัวเมียเนาะอันนี้กี่ปีแล้วเนี่ย
ตัวนี้ ตัวนี้ให้ไข่แล้ว
เออ อ๋อได้ไข่แล้วเหรอ
ไข่แล้วรอบหนึ่ง
นี่เพื่อนๆเพื่อนๆที่มีตุ๊กแกเสือดาวตัวผู้ที่บ้านก็มาซื้อได้นะที่ที่ร้านเมกาซูนะเพื่อไปเพาะพันธุ์นะที่พี่เมย์เขาบอกว่ามี มีมีไข่แล้วนะได้เคยได้ไข่แล้วนะ
เคยได้ไข่แล้ว
เนี่ยแล้วก็มีอะไรอีกเนี่ยนี่เพื่อนๆให้ดูเลยผมให้ดูยาวๆเลยนะผมแกะ
กระรอกด้วยเนี่ยอะ
อ๋อนี่มีกระรอกดงเหรอ
กระรอกดงกระรอกเทา
นี่ตัว ตัวพ่อแม่พันธุ์เหรอครับ
ก็ไม่ไข่ตัวนี้
เนี่ยอย่างนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
ตัวละพันห้า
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 อันนี้คือตัวพ่อแม่พันธุ์แล้วใช่ไหม
ใช่เป็นพ่อแม่พันธุ์แล้วตัวละพันห้า
นี่เพื่อนๆ คือสามารถมาดูได้นะที่ร้านเอ่อเมกาซูนะฮะเพื่อนๆนี่ ร้านเปิดใหม่ขายไรกว่าเดิมเลยเนี่ยเบียร์ดากอนเหรอ
Bearded dragon ตัวนี้คู่ละห้าร้อย zero
เป็น zero นี่เป็นคู่เมียเหรอ
ไม่รู้เพศดูไม่เป็น
อ๋อแต่คือขายคู่
ใช่อ่ะขายผู้ผู้ผู้เมียตัวนี้
เท่าไหร่
คู่ละห้าร้อย
คู่ละห้าร้อยนะครับเพื่อนๆเนี่ยให้เพื่อนๆดูเลยนะครับ นะฮะแล้วนอกนั้นก็มีอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยถุงละร้อย
คู่ละห้าร้อย อันนั้นแมงสาบธรรมดา
อ๋อแมงสาบธรรมดาครับ
อ่า
แล้วก็นี่มีงูอะไรเนี่ยมีงูเห่าวะเนี่ย
งูอะไรไม่รู้เขาฝากขาย
ขอดูขอดูหน่อยขอดูหน่อย จับมันจะกัดไหม
มันเอาออกมาจากกล่องไม่ได้กลัว
เออมันจะกัดวะนี่งูอะไรครับผมเพื่อนๆดู
งูอะไรไม่รู้
นี่ สี่พัน
สี่พันแปด
สี่พันแปดนะครับเพื่อนๆเนี่ยผมไม่รู้ว่าเพื่อนๆอยากได้ลองดูมาดูในคลิปผมแล้วผมไม่รู้ว่าเป็นงูอะไรเนาะ
เออ
นี่นะฮะ
ไม่รู้งูอะไรเขาฝาก
แล้วก็นอกนั้นก็มีกบกบอะไรอะ
ลูกเอเอฟ
เอ เอฟ ตัวละเท่าไหร่ตัวละเจ็ดร้อย
ตัวละเจ็ดร้อย
เป็นกบไทยหรือว่าเป็นกบ
เป็นกบยักษ์อะตัวนี้
เออเดี๋ยวดูนะ ผมพาเพื่อนๆดูเลยเนี่ยเพื่อนๆอยากได้ เนี่ยกบยักษ์นะฮะ
กบยักษ์ เอ เอฟ
เนี่ย
แอฟริกา
ก็มีนะฮะที่ ร้านเมกาซูนะครับเพื่อนร้านเมกาซูเนี่ยแล้วขายสัตว์เลี้ยงเยอะมากเลยนะฮะเนี่ย มีทั้ง มีทั้งเนี่ย อันนี้ตัวละเจ็ดร้อยเองเหรอ
ตัวละเจ็ดร้อย bearded dragon ค่ะ
เขาเรียกสีอะไรเนี่ย
เขาเรียกเป็น hypo ตัวนี้ hypo เล็บขาว
โอ้อันนี้ตัวเต็มวัยอย่างเราบางตัวที่
อันนี้รุ่นรุ่นอยู่
เพื่อนๆเห็นบางตัวไม่ใช่อะไรนะเขากำลังลอกคราบอยู่นะผมให้ดูเลยครับใช่ไหม
อันนั้นเป็น silverback ไม่มีเกล็ดไม่มีขนไม่มีหนัง
และเขากำลังลอกคราบอยู่แล้ว
ค่ะ
ก็นี่เพื่อนๆตัวเลยเจ็ดตัวละเจ็ดร้อยนะครับนี่
ตัวละเจ็ดร้อย
เมกาซูมีของเยอะแล้วก็ตอนนี้มีแมวใช่ไหม
แมวเปอร์เซียตัวนี้
ขอดูหน่อยเออไม่ได้เปิดนี่
เปิด
เปิดดูตรงนี้
มัน
เปิดได้ไหม
เปิดได้เปิดได้
เราลองเปิดดู
เปิดได
เนี่ย อันนี้เขาเรียกสีอะไรสีดำ
้
มีความน่ารัก
สีดำ ตัวนี้
เนี่ย ราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย
ตัวนี้สองพันห้า
สองพันห้าเองนะครับเพื่อนๆตัวเมีย
ตัวเมียสามเดือนอายุสามเดือนอ่า
อายุสามเดือน เนี่ยสาวรุ่นแล้วนะครับเนี่ยถ้าเทียบแล้วเนี่ย ตัวเมียนะครับเป็นเปอร์เซียนะครับ หรือไม่ก็ถ้าเพื่อนๆอยากได้เล็กกว่านี้ก็มีนี่ใช่ไหม
ตัวเล็กอ่า
อันนี้เป็นเปอร์เซียป่ะ
เป็นเปอร์เซียเหมือนกันตัวเล็ก
เนี่ยอย่างตัวเล็กอย่างนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
ตัวเล็กอยู่ที่สองพันสองพันห้า
เปิดได้ไหมสองพันห้า
เปิดได้
ลองเปิดดูลองดู
เปิดได
นี่เพื่อน้ๆนะฮะสองพันห้า
อ่ะลูก
เนี่ยผมเจาะเรียวๆให้เพื่อนๆดูเลยเนี่ยอันมีทั้งสีขาวมีทั้งสามสีแล้วก็มีทั้งสามสีเอาเป็นโทนดำๆเนาะนี่ที่ร้านเมกาซูมีเยอะเลย แล้วผมไปข้างนอกเนี่ยผมให้เพื่อนๆดูข้างนอกข้างนอกมี มีแพะแคะด้วยนะฮะ นี่ เนี่ยอันนี้แพะแคะจริงวะเนี่ย
แพ้แค่จ้ะตัวนี้
เนี่ยไม่โตกว่านี้แล้วใช่ไหม
ไม่โตได้อีกนิดนึงอันนี้ยังเป็นเด็กอยู่
โตได้ อันนี้คือแพะแคะร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย
ค่ะร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะไม่ได้พิกเม่
อย่างนี้ถ้าเพื่อนๆอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยสามารถส่งได้ไหม
ส่งได้ทุกจังหวัดเลย
ราคาเท่าไหร่เอ่ย
ตัวนี้ตัวละหกพัน
ตัวละหกพันเองตัวผู้ตัวเมียฮะเนี่ย
อ่า ตัวนี้ตัวผู้หกพัน
เนี่ยคือถ้าเป็นตัวเต็มวัยจริงก็จะสูงกว่านี้นิดหน่อยเนาะ
อ่าตัวสมัย
เนี่ยตัวละเจ็ดพันนะครับเพื่อนๆแพะแคะนะฮะ
กว่านี้นิดหน่อย สูงกว่านี้นิดหน่อย
เนี่ยแล้วก็นี่ มีกระต่ายอันนี้คือกระต่ายไทยกระต่ายอะไรครับ
กระต่ายหลบกระต่ายหัวตกกับกระต่ายเอ็นดีกระต่ายแคะ
นี่มีเยอะเลยราคาเดิมราคาเท่ากันตัวละสี่ร้อยเนี่ย
ตัวละสี่ร้อย อ่า
ที่ร้านเมกาซูเนี่ยมีของให้ดูเยอะเลยนะฮะเนี่ยตัวละสี่ร้อยนะฮะ
ตัวละสี่ร้อย
นี่ เนี่ยผมให้ดูว่าเขาเล่าคาบยังไงนะฮะเดี๋ยวเพื่อนดู แล้วก็นี่ แล้วก็ข้างล่าง ข้างล่างเนี่ยมี มีให้เพื่อนๆเลือกด้วยเนี่ยเป็นอันนี้เป็นตัวเต็มวัยยังเนี่ย
ตัวเต็มวัยแล้วเป็น เอ่อ pineapple กับ green cheek
Pineapple กับเอ่อกับไอ้นี่กับ
green cheek
Green cheek เอ่อ yellow side ครับ
อ่า
เนี่ยตัวละเก้าร้อยนะฮะเนี่ยเพื่อนๆมีเพื่อนๆอยากเอาไปทำพันธุ์ก็เนี่ยมาดูได้นะฮะเนี่ย นี่ให้เพื่อนๆดูเลยนะฮะ แล้วก็นี่สายที่เพื่อนๆอยากได้ก็คือเนี่ย อีกัวน่าวะเนี่ย
อีกัวน่าเขียว
อีกัวน่าเขียวเนี่ยไอเนี่ย
ตัวละสามร้อย
ตัวละสามร้อยเองนะครับเพื่อนๆเนี่ยผมให้ดูเลยนะฮะ
อ่า
เนี่ยฮะที่ร้านเมกาซูนะฮะมาดูได้นะฮะ นี่ถ้าเพื่อนๆอยากได้เมกาสัตว์เลี้ยงที่แปลกๆมาได้เมกาซูเนี่ยมีเยอะมีทุก ทุกชนิดเลยนะครับเนี่ย นะฮะให้ดูเลยเนี่ย กระละกระรอกเออกระต่าย เนี่ยอย่างนี้กระต่ายไทยใช่ไหม
กระต่ายไทยร้อยห้าสิบ
กระต่ายไทยก็มีนะครับร้อยห้าสิบเองครับเพื่อนๆให้เพื่อนๆดูเลยเนี่ย นะครับ ร้านเมกาซูมาไม่ยากครับอยู่ประตูสามนะครับเพื่อนแล้วก็นี่มีแบงกอ ตัวเมีย
เป็นกาเมีย
อายุเท่าไหร่เนี่ย
ตัวนี้ประมาณปีกว่าๆแล้วยัง
ปีกว่าๆตัวเมีย
หนุ่มๆอยู่
นี่ฮะตัวละสองพันห้านะครับเพื่อนเพื่อนอยากได้
ตาเขียวปีเลย
ตาเขียวด้วยเหรอ
อ่า
นี่กำลังนอนน้อง น้องนอนกลางวันนะครับแมวเขาจะนอนกลางวันนะครับเพื่อนนี่ แล้วก็นี่โกลเด้น เป็นจุ้งเหม่ง ตัวผู้
ตัวผู้ห้าพันบาท
ห้าพันบาทจุ้งเหม่งนะฮะนี่
อ่าตัวนี้
นี่เพื่อนดูเลย นี่ นะฮะดูความตัวของเขานะฮะ ร้านเมกาซูนี่มีของให้ดูเยอะเลยเปิดทุกวันใช่ไหม
เปิดทุกวันจ้ะ
นี่อยู่ตรงที่ใหม่ผมให้ดูเลยผมให้ดูจากภายในร้านเลยนะฮะ เนี่ยที่ใหม่อยู่ตรงประตูสาม ระหว่างที่จะออกไป ออกไป ออกออกไปจตุจักรโซนสัตว์เลี้ยงนะฮะเนี่ยเพื่อนมาดูนะฮะ เนี่ย เนี่ยให้ดูเลยนะเนี่ยเพื่อนๆถ้าสนใจก็ลอกตัวเต็มวัยก็มาได้นะฮะ เนี่ยราคาก็ตามที่คลิปข้างนอกนะฮะ มีความ เอ่อ ผมพามารีวิวสัตว์เลี้ยงของร้านเมกาซู เขาเขามีสัตว์เลี้ยงเยอะอยู่ที่นี่นานตอนแรกก็อยู่เขาเรียกตรงตรงนั้นว่าเรียกตอนแรกอะไรนะ
โซน โซนอะไร
โซนระหว่างระหว่างระหว่างโซนลางเล่เนาะ
เออ
แล้วก็นี่มาอยู่นี่ เนี่ย
เรียกโซนอะไรไม่รู้
เพื่อน ผมก็มารีวิวให้กับพี่เมย์นะก็ ร้านแกเนี่ยถ้าเพื่อนๆอยากได้อะไรก็ลองมาดูนะฮะนี่อย่างมีกระต่ายไทยก็น่ารักนะฮะเพื่อนๆตัวละร้อยห้าสิบเองนะฮะ นี่ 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 นี่เพื่อนๆผมให้ดูเลย ผมให้ดูทางเข้าเนี่ยทางเข้าที่เข้ามาจากบรมนะฮะ ก็เนี่ย เนี่ยมาถึงก็จะเขียนว่าป้าย
อ่าเดี๋ยวเขาตามมาถูก
jjmall
เดี๋ยวเขาตามมาถูก
นะฮะ jjmall เพื่อนๆก็เข้ามานี่ เนี่ยก็จะเจอ ร้านเมกาซูเลยเขาจะเปิดทุกวัน นะฮะอยู่ข้างๆร้านพี่บัตรเนี่ยเนี่ย เนี่ย เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ย ของประกาศเนี่ยอยู่อยู่อยู่ร้านเดียวกันเลยนะฮะเนี่ย เนี่ย นะฮะนี่ก็ร้านเนี่ยคืออยู่ที่ร้านเดียวกันกับป๋องประกัดนะฮะเนี่ย นะฮะ ร้านที่ป๋องก็มีปลาขายนะฮะเพื่อนเนี่ย นะฮะผมให้ดูบรรยากาศร้าน เมเมกาซูนะฮะเนี่ย ผมนี่แหละเนี่ย love bird เนี่ยน่าจะมีไข่ love bird น่าจะมีไข่แล้วมั้งน่ะ
อ่าเคยมีลูกแล้ว
เนี่ยเข้าออกเข้าออกรังเนี่ย
เลิฟเบิร์ดอะเหรออ๋อ
แล้วก็เนี่ยมี cockatiel ให้เพื่อนๆดูนะ นะฮะ นี่ มีกบสีสวยๆนะครับเพื่อนๆมาดูได้นะร้านเมก้าซูเนี่ยสามารถหาสัตว์เลี้ยงให้เพื่อนๆได้นะเฮ้ยนี่คืออะไรเนี่ยดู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 คืออะไรเนี่ย
จิ้งจกเดเกโก้
เดี๋ยวเดินเขาไปดูข้างในอ่ะเราไปดูกันนะฮะนี่จกอะไรนะฮะ
จิ้งจกเดเกโก้
โอ
จิ้งจกมาดากัสการ์
้ นี่นี่โอ้เพิ่งเห็นเลยนะนี่คือเขาจิ้งจกอะครับ
เขากำลังเข้าคาบอยู่อ่าเขาเป็นจิ้งจก
ชื่อที่ อ๋อนี่กำลังเล่าคาบนะอย่างนี้ราคาเท่าไหร่นะ
ตัวละเจ็ดร้อย
ตัวละเจ็ดร้อยส่วนมากวัยรุ่นเขาเลี้ยงกันหรือว่ายังไง
ร้อยบาทเลี้ยงสวยงาม
เลี้ยงสวยงามใส่ตู้สวยๆนะจัด
จัดตู้
จัดตู้แล้วเขาสามารถจับมาเล่นได้ใช่ไหมไม่ดุใช่ไหม
จับเล่นมันเปียวเล่นไม่ได้
อ๋อคือ
ต้องดูต้องจับให้เป็นอ่ะ
คือ ผมอยากให้ดูว่าคือถ้าเพื่อนๆจัดตู้แบบเนี้ยสวยเลยนะ
อ่า
สีน้องเขาสีเขียว
อันนี้รอหนูมาอยู่
เนี่ยอ่ามีหนูมาเพิ่มด้วยนะฮะเพื่อนๆเดี๋ยวกำลังร้านกำลังขยับขยายไปเรื่อยๆเนาะ
รอหนูมา เออ
เนี่ย
กำลังขยาย
นะฮะนี่ถ้าเพื่อนๆจัดตู้อย่างเงี้ยเนี่ยสวยเลยนะเห็นไหมง่ายๆมันก็จะกลายเป็นตู้โชว์อยู่ข้างทีวีอะไรอย่างเงี้ยราคาเนี่ยเพื่อนๆราคากันเองมาสอบถามได้เนาะนี่ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณพี่เมย์มากนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
นี่เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตราคาราคาสัตว์เลี้ยงที่ร้านพี่เมย์บ่อยๆนะครับอ่าอย่างนี้ก็เพื่อนๆมาได้นะยังไงก็ขอบคุณมากครับเนี่ยเพื่อนๆผมว่าจะมาอัปเดตราคาสัตว์เลี้ยงของพี่ๆที่ขายอยู่ในตลาดจตุจักรนะฮะก็เพื่อนๆลองมาดูเองนะฮะก็มาดูว่าผมก็รีวิวว่ามีในร้านมีอะไรบ้างอะไรอย่างนี้นะฮะก็ผมก็จะรีวิวให้เพื่อนๆดูยังไงก็เพื่อนๆก็ลองตัดสินใจจะโทรหรือว่าจะเข้ามาดูสัตว์เลี้ยงที่ร้านพี่เขานะฮะก็เหมือนเดิมฝากกดติดตามกด
ขอบคุณค่ะสวัสดี
subscribe คอมเมนต์พูดคุยกับเราได้นะฮะแล้วพบกันใหม่ในปีหน้าครับ